หลายคนนะครับน่าจะเคยเห็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่า Dose of Pentamezin ใช่ไหมครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย หลายคนเลยนะทักผมมาหลังไมค์แล้วก็ถามว่ามันคืออะไร เอาไว้ทำอะไรกันแน่ อ่านเอฟเฟกก็แล้ว ไม่เข้าใจเลย ไม่เป็นไรครับ มานั่งฟังนะ Dose of Pentamezin นะครับ มันคือยา buff ให้กับตัวละคร เอฟเฟกของมันจะสามารถทำให้มือของเราเนี่ยนิ่งขึ้น ยิงปืนได้ง่ายขึ้น เป้ากลางจอเนี่ยจะไม่ขยับเลย นิ่งมากนะครับ ฟังดูแล้วก็น่าจะใช้งานได้ดีใช่ปะแต่ในทางปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยคือจะบอกว่ามันไม่จำเป็นเลยครับ Dose of Pentamezin นะครับ ไม่จำเป็นเลย เพราะว่าตัวละครของเรานะครับ จะมีเอฟเฟกต์ลดแรงถีบ ลดการส่ายของปืน จากสกิลยิงปืนอยู่แล้ว buff ที่ได้มานะครับ มันก็ช่วยในการยิงปืนได้ง่ายขึ้นแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ Pentamezin เลยครับ ไหนจะมีสกิล Gunslinging ด้วยก็ไม่จำเป็นต้องเล็งครับ กด snap ก็พอ ใช่ไหม Dose of Pentamezin นะครับ ก็เลยไม่จำเป็นเลย ราคาซื้อ Pentamezin นะครับ อยู่ที่ 100 Influence ต่อ 1 ขวดนะครับ และเอฟเฟกต์หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ย จะมีเวลาคงอยู่แค่ 30 วินาทีเท่านั้นครับ น้อยปะน้อยนะ แค่ 30 วิเองนะครับ ไม่ได้อยู่ 2 นาทีหรือว่าอยู่ 5 นาทีนะ อยู่แค่ 30 วินาทีเท่านั้นนะครับ มันก็กลายเป็นว่าเพื่อนๆนะครับ จ่ายตังค์100 บาท เพื่อแลกกับมือนิ่งขึ้น 30 วิเนี่ย ก็ลองนั่งคิดดูนะครับว่าคุ้มหรือเปล่า โอเคนะครับ เข้าใจกันเนาะ